เดี๋ยววันนี้จะมา test เบียร์สิงห์ Special Edition เห็นมันขายอยู่ในเซเว่นนะ ดูเสียงดิเสียงก็ไม่ค่อยสบายเฮียแล้วจะกินรู้เรื่องไหมเนี่ย แต่ลองดูแล้วกันว่ารสชาติเป็นไงขวดละ72 บาทเลยนะเบียร์สิงห์ปกติจะอยู่ประมาณ50กว่าบาท55ไม่เกิน60นะ เดี๋ยวเรามาดู Edition กันมันรสชาติเป็นไงวะ เราเปิดกระดกกันแบบนี้เลยนะวันนี้แบบรีวิวนอกบ้านว่ะ ลองชิมดูนะว่ารสชาติมันเป็นไง ดกแล้วนะเพื่อนๆเสียงมันอาจจะดังเนาะ ดูต้มยำไปก่อน รสชาติแบบ หอมอ่ะมันหอมกว่าช้างปกติไอเบียร์สิงห์ที่ปกติ มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเฉพาะตัวของมันอ่ะ เป็น edition จริงๆนะ มันก็จะเข้มๆกว่ารู้สึกว่าเข้มกว่าดูแอลกอฮอล์เท่าไหร่วะเดี๋ยว แอลกอฮอล์ 5.3 อ่ะ แต่ว่าความรู้สึกมันน่าจะ คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันเข้มกว่าความรู้สึก ค่อนข้างจะไปทางช้างนิดๆนะออกแบบเข้มๆแต่ว่าเขาจะมีกลิ่นแบบหอมๆเฉพาะตัวของเขาอ่ะ ก็ ถือว่าโอเคนะมันเป็น edition อ่ะ72 บาท แรงน่าจะแรงกว่า หรือเปล่า ก็ไม่รู้ต้องลองชิมดูแต่ว่า มันอร่อยกว่าปกตินะเพิ่มอีกประมาณ20นะไม่ถึง20อ่ะประมาณ10กว่าบาท18 บาท19 บาท72ใช่ไหม นั่นแหละประมาณนี้ โอเค เพื่อนๆมาสรุปอีกหน่อยหนึ่งนะ เบียร์สิงห์ Reserve Special Edition เนี่ย เขาบอกว่าความพิเศษของมันอะ อยู่ที่แบบวัตถุดิบเขาบอกว่า มันคัดสรรมาเป็นพิเศษเว้ยแล้วก็ เขาเลือกมาแบบพิถีพิถันกว่าเบียร์สิงห์ธรรมดา เขาบอกว่าต้องมีการจองหรือว่าเป็นเหมือนไวน์ที่แบบบ่มนานกว่าพิเศษเป็น edition นั่นแหละแต่จริงๆรสชาติก็เหมือนที่บอกนะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเข้มขึ้น แต่จริงๆแล้ว ก็คงพอๆกันนะต้องลองซื้อกินดูนะเขาบอกว่ามัน edition แต่เบียร์ก็คือเบียร์ มันไม่ได้แบบ ขึ้นมามากเลย คือสรุปก็คือมัน พิเศษกว่านิดหน่อยเขาบอกว่ามันคัดสรรมาเป็นพิเศษว่างั้นเถอะ จากวัตถุดิบที่ดีกว่าอะไรเงี้ยใช้เวลานานกว่าประมาณนั้น เนาะเอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันเพิ่งจะลองกินไปขวดเดียวเอง โอเคประมาณนี้ไปลองซื้อกินกันดู